สาวบุรีรัมย์ในต่างแดนสวัสดีจ้า สวัสดีวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเราจะโบกมือให้โอป้าก่อน สวัสดีวันเสาร์ตีห้าครึ่งค่ะกำลังเดินไปทำงาน วันนี้ฝนตกทั้งคืนเลย วันนี้ฝนตกทั้งคืนเลยเห็นไหมคะ วันนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะคะ แล้วก็ ดูข่าวน้าค่อมเสียชีวิต โอ้ย เห็นแล้ว ดูแล้วเศร้ามากเลยอะร้องไห้ตามเลยค่ะ คือแบบเพิ่งจะดูข่าวว่า น้าค่อมเข้าโรงพยาบาล ทำงานไม่รู้ข่าวมายังเห็นเขาโพสต์ โอ้ย ขอให้น้าค่อมไปอยู่บนสวรรค์นะคะ แล้วก็ เสียใจกับครอบครัวของน้าค่อมด้วยนะคะ เมื่อไหร่โลกนี้มันจะหายไปจาก เมื่อไหร่โลกนี้มันจะหายไปออกไปจากโลกนี้สักทีเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ แต่ว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ เราก็จะถ่ายแค่นี้นะคะแล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ